ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Blink Show.
พอดีว่าโชคดีมากเลยค่ะที่คนใกล้ตัวถิงนะคะเป็นพี่คนที่ดูแลเรื่องสุขภาพมากๆเขาก็จะแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยการอดอาหารที่ถิงทำอยู่เนี่ยมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุค่ะถ้าเราอยากทานอาหารเนี่ยเราก็ทานให้ครบทั้ง3มื้อแบบปกตินั่นแหละแต่ว่าให้เราเน้นไปทางอาหารพวกเกี่ยวกับผักผลไม้ให้มากๆอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าอยากกินแบบตามใจปากแบบที่ถิงชอบทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะให้รางวัลกับตัวเองร่วมกับการออกกำลังกายไปด้วยซึ่งถิงคิดว่ามันได้ผลดีนะคะตัวเลือกที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือการเลือกผลิตภัณฑ์ค่ะที่เหมาะสมกับตัวเรานะคะที่สำคัญเนี่ยต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ 100% แล้วก็ปลอดภัยเพราะได้รับการรับรองจากอย.ด้วยค่ะตอนนี้เนี่ยฉิงก็เรียกได้ว่ามีตัวช่วยที่ดีมาช่วยฉิงในการดูแลหุ่นและก็รูปร่างทำให้ฉิงรู้สึกมั่นใจ firm กระชับแล้วก็หุ่นดีขึ้นด้วยค่ะ
สนับสนุนรายการโดย s ลินอัพบายเลริสโทร 0837383738
หิวแล้วสิ
หิวมาก
โอเคอ่ะลองชิมดูดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวแจกอาวุธกันเดี๋ยวแจกอาวุธนะ
เอาเลยเต็มที่ ต้องคนละคันพอนะ
เออ Lady first
กินกับสลัดนะ
โอเค อืม
ว้าว
เออ อืม อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมากอร่อยจริงๆอร่อยจริง
ไม่ใช่ทีวีอร่อยนะ
อืมไม่ใช่
อืม
เพราะว่ามันมีแบบกลิ่นหอมของผักขึ้นมา
ปกติชอบกินผักไหม
ชอบนะใช่
ผักอันนี้ก็เป็นไมโครกรีนเหมือนที่บอกนะครับ
อืม
นี่ก็จะมียอดของหัวไชเท้า
อืม
อืม
พอกินไปจะเหมือนเราทาน อาหารญี่ปุ่นอ่ะ
เออ
เออแบบเผ็ดเผ็ดหน่อย
แล้วเอาหัวไชเท้าที่มาที่เขาสุกๆมาวางข้างมันคล้ายๆกันแต่นี่เป็นต้นมันเลยแล้วมาทาน
อืม
อ๋อ
กับปลาที่คล้ายๆปลาดิบเหมือนกัน
อืม
มันก็น่าจะเข้ากันได้ดีมันก็เลย
กลิ่นอายทะเลทะเลนี่เลย
ใช่แล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่นนิดๆ
อืม
อ่า
อืม
แล้วจะขอถามหน่อย
อ่ะ
ไปเที่ยวไปดำน้ำมา ไปมากี่ที่แล้ว
เอาเยอะมากไปเอเชียนี่เกือบครบแล้ว
อืม
ใช
จริงเหรอ่ แล้วชอบที่ไหนที่สุดที่ไปมา
ใช่ ชอบที่สุด
ที่ไทยมั้ย
จริงๆมันใช่ที่ไทยจริงๆที่ไทยอ่ะสวยมีครบ
อืม
สวยเลยอยากเจออะไรก็ได้เจอเพราะว่าอุณหภูมิของน้ำแล้วก็แพลงก์ตอนที่อยู่มันทำเชิญชวนให้สิ่งมีชีวิตมันเข้า
อืม
อืม
มาอืม
โอเค แล้วจะไปที่ไหนต่อ
พม่า
เพราะว่า
ใช่
อยากไปมาก
เดี๋ยวจะ ไปส
พม่าที่ไหนอ่ะ
ิ อ่าช่วงอันดามันค่ะอันดามันเหนือแล้วก็เป็น
อืม
liveaboard นอนบนเรือ
อืมแล้วเรียกว่าบอร์ดนี่นอนกี่วันนานๆที่สุดนอนกี่วัน
อืม นานที่สุดก็อาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วพอลงมานี่รู้สึกเมาเรืออะไรปะ
เขาจะเรียกว่าเมาบก
เมาบก
เออเพราะว่าเราอยู่บนเรือใช่ไหมเราก็จะปรับได้แล้วว่าเออเวลาเรากินข้าวบางทีถ้าเกิดมีพายุมาอย่างเงี้ยถือจานข้าวเป็นอย่างเงี้ยนะ
อ่า อืม อืม
ยืนได้
เฮ้ย
<laughs>
แล้วพอลงเรือมาบนบกเนี่ยเราจะแบบเอ้ยสรุปยืนตรงๆไงนะเออ
อืม อ่า
<laughs> เมา
ใช่เมาบกเมาบก
อันนี้รู้สึกว่าตัวเองกำลังยังเคลื่อนอยู่เพราะน้ำในหัวมั่นยัง
ใช
เออเคย
ซ้ายขวา
ใช่
ดำน้ำมั้งแต่
ซ้ายขวาอยู่
ใช่
ไม่เคยไม่เคยแต่เคยไปอยู่บนเรือประมาณ2
อยากลองนะ
วันแต่พอลงมาปุ๊บเนี่ยคือเราคิดว่าแบบ
อืม
แผ่นดินมันกำลังเซอยู่ป่ะเนี่ยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่จะเป็นอย่างนั้นนะเบาบกเออ
<laughs> แล้วแบบร่างกายเหมือนแบบมันกำลังเดินหน้าแต่มันไม่ได้ไปไหนกันที่อะไรเงี้ย
<laughs>
อย่างเรานี่โอ้โหเป็นคนเมาเรือมากเลย แล้วเมาเรือมั้ย
เมา
แล้วทำยังไงอะถ้าคนที่เมาเรืออย่างเงี้ยกินยาแล้วไหม
ก็ มีทานยาแล้วก็อดทนแต่ว่าที่แนนเมาจะเป็นเมาแบบสปีดโบ๊ท
อืม
อืม
มันจะมีกลิ่นน้ำมันอะไรเงี้ยจะไม่ชอบเลย
เออ
อืมอืม
โอเคมีอะไรฝากหน่อยกับขอบคุณมากที่มาด้วย
ก็ ฝากฝากตามรายการ
<laughs>
The Diver นะคะช่องไทยรัฐทีวีค่ะ
อะไรกัน เออ
8:30ค่ะวันเช้าวันเสาร์ค่ะก็ตื่นเช้ามาทานกาแฟทานอาหารเช้าแล้วก็ชมภาพสวยๆ
อ่าฮะ เออเคยดูมา
ใน
ใช่
ละนี่ถ้าสมมติจะ
อืม
ใช่
ไปดูอีกอันหนึ่งก็ไปกดYouTube แล้วก็พิมพ์
อ่า
I hate Thailand
ใช
ลอง่ดูลองดูดีมากเลยเขาทำดีมากเออแล้วนี่เขา acting อยู่นะ
ใช่ นางเอกสวยสวยนะเออ
โอ้โห ที่อย่างเงี้ยขายเป็น
<laughs>
เออ
งั้นเดี๋ยวเราจะจบรายการกันแล้วกันคอนเซปต์ของเราคือถ้าเราทำได้คุณก็ทำได้เรามาพูดด้วยกันได้ไหม
อือ โอเค โอเคได้
โอเคนะ
นะถ้าเราทำได้
ถ้าเราทำได้
คุณก็ทำได้ค่ะ
กินต่อปะ
ทานทานทาน
If you talking food, then Calo know it. Talking about some music, you familiar with the movement. You know I will never lose it. What was cooking? Good food that's good looking. Talking fine dining, burgers and some fries in it. You know I'm gone super size it.
I love the Blink Kitchen.
You want that Calo approved? You want that?
I love Blink Kitchen.